ฆ่าสัตว์การกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นเป็นบาปอย่างไร การไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินสัตว์ลดละเลิกการฆ่าสัตว์การกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นดีอย่างไรนะมันก็เป็นวิบากดีแหละ นะโอ้ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป นะ เราไม่ฆ่าสัตว์นะเป็นไงสัตว์ก็ไม่เดือดร้อนหนึ่งตัวเราเองก็ไม่ต้องรับพิษไม่ต้องรับบาปไม่ต้องรับ ธาตุที่เป็นพิษใช่ไหมสัตว์ก็ไม่ต้องเดือดร้อน นะสัตว์ก็ไม่ต้องเดือดร้อน ครอบครัวสัตว์ก็ไม่ต้องเดือดร้อน ญาติสัตว์ก็ไม่ต้องทุกข์มันก็ดีไปหมดนะ ใช่ไหม แต่ถ้าไปทำสัตว์ก็เดือดร้อนไปหมดเลย ก็เป็นผลเสียตัวเองก็เดือดร้อนสัตว์ก็เดือดร้อนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอีกคนอื่นก็เดือดร้อนไปหมด แต่ถ้าเราลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ อ่าสัตว์ก็ไม่ต้อง ตายครอบครัวสัตว์สัตว์ก็ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวสัตว์ก็ไม่ต้องเดือดร้อน ญาติเขาก็ไม่ต้องเดือดร้อน เราเองก็ไม่ต้องมีวิบากร้ายไม่ต้องมีพิษจากวัตถุ เนื้อสัตว์ที่เป็นพิษไม่ต้องมีวิบากร้าย นะแล้วก็ ไม่ต้องไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามในด้านไม่ดี แต่เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามในด้านดีใช่ไหมแล้วก็มากินพืชจืดสบายแทน มีเด็กนักเรียน นะวิชารามสมทบเขาถามว่าจะกินพืช ให้อร่อยจะกินยังไงอาจารย์ก็เลยบอกว่า พิจารณาประโยชน์ให้มากๆพิจารณาโทษของการกินเนื้อสัตว์พิจารณาพิจารณาประโยชน์ของการกินพืชให้มากๆมันจะอร่อยเองของมัน อร่อยในประโยชน์อร่อยในประโยชน์อร่อยในประโยชน์ พิจารณาประโยชน์ของการกินพืชให้มากๆนะจะรสชาติดีจะอร่อยเองอร่อยในประโยชน์เนี่ยโหอร่อยที่สุดในโลกเลย นะ นั่นอย่างนั้นแหละจะอร่อย นะแล้วก็ยินดีกินเอาประโยชน์แล้วจะอร่อย อ่ามาดูท่านผู้ชมทางบ้านบ้างนะทีนี้ เอาพี่น้องฟังแล้วก็นะลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับเอานะ นะถ้าฟังเข้าใจแล้วก็ลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไปเป็นลำดับ ลดละเลิกการฆ่าการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไปเป็นลำดับลำดับเอาเท่าที่ทำได้ ทำเป็นอย่างชำระกิเลสความอยากความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากในการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็น กล้าที่จะ หมดอยากนะกล้าที่จะหมดอยากเป็นนี่ก็ สบายแล้วยินดีที่จะหมดอยากเป็นด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสทำเป็นหนึ่งเรื่องก็ไปใช้กับเรื่องอื่นๆอื่นๆได้ นะ เฟซบุ๊กหมอเขียวแฟนคลับ คุณน้ำผึ้งชามะนาว ใช่ค่ะวัตถุทางโลกเป็นของกลางๆไม่ได้เลวร้ายอะไร หากแต่อยู่ที่มนุษย์เรา จะนำไปใช้ทางใด ถ้าหนูไม่มีมือถือ ไม่มีสื่อต่างๆหนูก็จะไม่ได้ฟังธรรมอย่าง อย่างยิ่งยวดเช่นนี้ ตั้งแต่เด็กมาจน ตั้งแต่เด็กจนมาเข้มข้นได้ห้าปีจนทุกวันนี้ค่ะ วัตถุทางโลกมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ เมื่อหลายวันก่อนหนูฟังธรรมว่าคนมีศีลจิตจะเบา ศีลยิ่งละเอียดเท่าใดจิตจะยิ่งเบาเท่านั้น ท่านบอกว่าเหมือนตัวจะลอยได้ หนูก็เลยนึกถึงตัวเองมาเกือบเดือนรู้สึกว่าตัวเบา ความจริงไม่ใช่ตัวแต่เป็นใจที่เบาใช่ หนูมีความสุขมากค่ะเพราะใจหนูเบานี่เอง เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะใครไม่เคยเป็นจะไม่เข้าใจความสุขทางโลกมันเป็นของนอกกายชั่วคราวดังอาจารย์พูดค่ะแต่ความสุขทางธรรมจะเกิดขึ้นภายในใจแล้วจะสุขตลอดกาล ถ้าไม่ฝึกจะไม่รู้ค่อยๆฝึกตามบารมีแต่ละคน ไม่ต้องรีบเดา ได้เองค่ะ ไม่ต้องรีบอ๋อไม่ต้องรีบด่วน อ่าไม่ต้องรีบ ด่วนได้เองค่ะสาธุอ่าไม่ต้องรีบคือภาคเพียรปฏิบัตินั่นแหละแต่ไม่ต้องไปรีบด่วน ไม่ต้องไปใจร้อนไม่ต้องไปใจร้อนเร่งผลแต่เราเร่งเหตุภาคเพียรทำเหตุให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ผลจะเกิดตอนไหนก็ ไม่ต้องไปเร่งผล ถ้าทำเหตุได้ถูกตรงแล้วผลจะค่อยๆเกิดไปเป็นลำดับเองนะอ้าวทำให้ถูกตรงก็จะเห็นผล พาสุขยั่งยืน คุณ ธัญพัฒน์ศรีมา หนูเลิกกันกับสามีค่ะพยายามให้ลืมแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้สักทีค่ะ ขอธรรมะจากอาจารย์เพื่อให้ตัดกิเลสตัวนี้ค่ะโอ้โหเนาะ อันเริ่มต้นแล้วก็ลดละเลิกนะลดละเลิกการติดยึดในเรื่องที่ไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้ไปให้ได้นะอะไรเป็นโทษเป็นภัยเนื้อเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างนี้เป็นต้น เรื่องอื่นๆอีกนะเรื่องที่ไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยแล้วก็ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับนะ ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับแล้วก็แม้แต่สิ่งที่ดีที่มันเกิดไม่ได้ ก็เรียนรู้กันเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง นะว่าโอ้แม้แต่เรื่องดีที่เกิดไม่ได้นี่นะ มันก็ต้องวางเหมือนกันโอ้เราอยากให้เกิดดีแต่ดีเกิดไม่ได้มันต้องวางเกิดร้ายแทนก็ต้องรู้ว่าเป็นวิบากร้ายของเราและคนที่เกี่ยวข้อง ให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปให้ได้ชดใช้ รับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะค่อยๆลดละเลิกได้นะอันนี้ก็เหมือนกันนะกับ สามีที่เลิกกันแล้วแต่ลืมไม่ได้สักทีนี่ก็ นะก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีว่า ความยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็พ้นทุกข์ ก็ต้องทำความเข้าใจว่าชีวิตเรานี่นะ ได้ ไปทำไม่ดีต่อกันและกันมาเนี่ยมัน หาที่ต้นที่สุดไม่ได้นะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมก็ถือว่าชดใช้ก็ได้ชดใช้วิบากไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะ เราจะไปหักหลังใครมาตอนไหนอย่างไรแค่ไหนทำไม่ดีต่อใครมาแค่ไหนอย่างไร นะก็เป็นอย่างนั้นนะนะ มันเราทำไม่ดีต่อคนต่อสัตว์มาเราก็ต้อง รับวิบากวิบากนั้นก็ดึงดลให้ทำไม่ดีต่อกันและกัน นะก็ต้องเข้าใจอ่ะนะ หรือแม้แต่ส่วนดีข้อดี อที่ว่าลืมไม่ลงเนี่ยลืมเรื่องไหนล่ะเรื่องดีหรือไม่ดีอ่ะนะมันคือกิเลสเรื่องไหนล่ะคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีต่อกันนะ บางทีไม่ดีก็ลืมไม่ลงเหมือนกันนะข้อไม่ดีของเขาก็ต้องเข้าใจชัดต้องอ่านให้ออกว่าเป็นกิเลสตัวไหนอ่ะติดเรื่องดีหรือติดเรื่องไม่ดีของเขาล่ะ ใช่ไหม ถ้าติดเรื่องไม่ดีของเขาก็ต้องทำใจให้ชัดว่าเราก็ต้องทำไม่ดีต่อเขาต่อใครๆมาก็แล้วแต่ ในปางไหนปางไหนที่ทำให้คนอื่นต้องทุกข์ต้องทรมาน ทำไม่ดีต่อคนต่อสัตว์มาเราก็ต้องกล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น เราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาตินะ มันก็จะเบาไปเรื่อยๆ อันที่สอง เรื่องดีของเขาล่ะนะใช่ไหมบางทีมันก็ไปติดดีของเขานะ คนเราได้อยู่ด้วยกันบางทีก็มีสิ่งดีแง่นั้นเชิงนี้ก็โอ้แล้วก็เห็นข้อดีก็ลืมไม่ลงสักทีเหมือนกัน อ่า ข้อดีของเขาก็เป็นวิบากดีของเขาที่เขาทำแล้วเขาก็ต้องไปรับผลดีหรือเราได้รับดีอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นวิบากดีของเรานี่แหละที่ไปยืมไปดึงไปดลเขามาทำดีกับเรา นะก็เป็นดีของเราที่ทำมากับเขาหรือกับใครๆก็แล้วแต่ในโลกก็ไปยืมไปดึงไปดลเขาให้มาทำดีกับเรา ก็เหมือนกันนะก็เป็นวิบากดีของเราก็รับเท่าไหร่หมดเท่านั้นเหมือนกัน เราอยากได้ดีมากๆเราก็ทำดีไปเท่านั้นเองนะทำดีไปกับคนนั้นคนนี้ เราก็เข้าใจเรื่องความเกี่ยวข้องกัน เป็นเรื่องดีไม่ดีที่ทำเกี่ยวข้องกันมามันก็ต้องรับผลทั้งดีและไม่ดี นะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจชัดว่าคนเราเนี่ยมัน นะอยู่เป็นอิสระเสรีเนี่ยมันดีที่สุด เพราะแต่ละคนเนี่ยได้พลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ในติงสมัตตาสูตรคงคาสูตร เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตเราจึงต้องรีบทำดีให้ได้มากที่สุด มีอิสระในการทำดีให้ได้มากที่สุดนะมันดีที่สุดแล้ว นะก็ต้องขอบคุณเขาหรือคนที่เอาเข้าไปคนที่เกี่ยวข้องกับเขา ก็ต้องขอบคุณเขานะที่เลิกกับเรา นะก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดอะไรขอบคุณเขาที่เลิกกับเรา ก็ขอบคุณเขามากๆที่เลิกกับเรา เพราะอะไรเพราะเราจะได้มีเวลาทำดีได้มากๆมีเวลาลดกิเลสมีเวลาทำดีได้มากๆเพื่อที่จะให้สิ่งดีนั้นเกิดขึ้นกับเราได้มากจะดันวิบากร้ายไปได้มาก จะได้เป็นวิบากดีที่มากดูดสิ่งร้ายไปได้มาก นะอย่างนี้เป็นต้น เราก็ต้องไม่จะโกรธเกลียดกันหรอกก็มีเมตตาอุเบกขาต่อกันเท่านั้นเองก็ต้องไปลืมทำไมเล่าหนึ่งใจร้อนอยากลืมเร็วๆนะ โอ้ยนะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอยากลืมหรอกไม่ต้องไปลืมทำไมนะอยากลืมไม่ต้องไปอยากลืมหรอกเขาจะอยู่นานเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาความจำอ่ะแต่ไม่ต้องทุกข์เท่านั้นเองจำได้ก็จำไปเลยนะ ไม่ต้องไปอยากลืมหรอกจำให้ได้เลยแต่ไม่ต้องไปทุกข์ ก็พระพุทธเจ้าจำได้หมดนะชาตินั้นชาตินี้ทำนั้นอันนี้ท่านก็ไม่เห็นลืมเลย นะท่านก็จำได้ชาตินั้นชาตินี้พอท่านปฏิบัติธรรมไประลึกได้หมดเลยนะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรระลึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ทำดีไม่ดีอะไรมาระลึกได้หมดเลยก็ไม่เห็นลืมเนี่ยแต่ท่านไม่ทุกข์ เพราะสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้ได้ สรุปแล้วอาจารย์ว่าไม่ต้องอยากลืมหรอกนะเอามาทำประโยชน์ให้ได้ก็แล้วกัน ไม่ต้องไปลืมหรอก เอาความจำเหตุการณ์นั้นมาทำประโยชน์ให้ได้ นะหนึ่งอย่าไปหลงไปแต่งงานอีกมันทุกข์อย่างนี้แหละนะ นะพระพุทธเจ้าบอกมีรักร้อยรักทุกร้อยรักสิบทุกสิบรักหนึ่งทุกหนึ่งไม่รักเลยไม่ทุกข์เลย อย่าหลงโง่ไปแต่งงานอีกมันเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามเป็นตามด้วยมันทำให้ทุกข์ อย่าไปหลงโง่ไปแต่งงานอีกนี่ก็เอามาทำประโยชน์โอ้ยดีจังเลยที่เราได้พลาดแต่งงานมาแล้วเออดีมันพลาดมาแล้วจะได้รู้ว่ามันทุกข์ยังไงโอ้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องไปทำอีกยินดีที่ได้รู้ว่าพลาดยินดีที่จะได้ไม่ต้องไปทำ พลาดแบบนั้นอีก ยินดีที่จะได้ทำดีให้ถูกตรงยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะทำความยินดีสิอย่าไปทุกข์อะไรเล่า นะหาประโยชน์ให้ได้เอ้าไม่ต้องลืมหรอกเอาประโยชน์ให้ได้ทุกด้าน นะ หาประโยชน์ให้ได้มากๆมากๆมากๆว่าเออนะเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นจะทำให้เราปฏิบัติธรรมเจริญก้าวหน้าอย่างไร นะได้ใช้วิบากอย่างไรได้ นะพัฒนาตัวเองให้ดีอย่างไร นะ โอ้นี่ก็ได้อะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ยนะได้อะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะตั้งมากตั้งมายนั่นเนี่ยได้เลิกกันนี่มันก็ดีนักหนาแล้วชีวิต นะมันอะไรจะดีขนาดนี้เนาะขนาดพระพุทธเจ้าได้โอ้โหคู่ครองดีแสนดีท่านยังเลิกเลย นะจากพ้นทุกข์ก็ต้องเลิกกันนั่นแหละมันจะไปอยู่ด้วยกันยังไงนะ เลิกกันนั่นแหละแล้วก็พากันเลิก อยู่กันแบบสามีภรรยาแต่ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า นะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันเกื้อกูลช่วยเหลือกัน อาจารย์ว่าไม่ต้องชิงชังรังเกียจกันหรอกปรารถนาดีต่อกันแล้วก็ปล่อยวางให้เมตตาแล้วก็ปล่อยวางไป นะ ยิ่งถ้าเขาเป็นคนไม่ดีนะโอ้ยิ่งสบายเลยนะเลิกง่ายเลย นะถ้าเขาเป็นคนไม่ดีนะยิ่งโอ้เลิกง่ายเลยนะก็พระเจ้าตรัสให้คบคนไม่ดีให้เลิก ให้ให้หยุดคบคนไม่ดีใช่ไหมยิ่งเลิกง่ายเลยถ้าเขาเป็นคนไม่ดีนะโอ้ยิ่งง่ายเลยนะ ก็ เอางี้ก็แล้วกันก็ปล่อยวางเขาให้เขาเป็นคนจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ก็ให้เขาไปตามวิบากของเขา นะเราปรารถนาดีให้เขาเป็นคนดีให้เขาปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ได้เร็วๆขอให้เขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆให้เขาพ้นทุกข์ได้เร็วๆแล้วเราก็ขอให้คิดดีคิดถูกได้เร็วๆแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติ คิดดีคิดถูกเท่านั้นแหละ ลดกิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตัดได้เองไม่ต้องห่วงหรอกเพอๆมันจะลืมเอานะถึงแม้จะไม่ลืมก็ไม่เป็นไร อาจารย์ว่าไม่ต้องไปลืมหรอกพระพุทธเจ้ายังไม่ลืมเลยนะตั้งหลายภพหลายชาติสังวัตกับวิวัตกับท่านยังไม่ลืมเลยไม่ต้องไปลืมหรอก นะไม่ต้องไปลืมหรอกจำได้จำไปเลยแต่อย่าทุกข์เท่านั้นเองเอามาทำประโยชน์ให้ได้ เมตตาอุเบกขาให้ได้ นะแล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้ได้เอามา สร้างความเจริญในการปฏิบัติธรรมให้ได้นะ ไม่ต้องลืมจำไว้นี่ไปคิดผิดแล้วแต่จำได้หรือจะลืมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะลืมหรือไม่ลืมไม่มี จะมีประโยชน์ตรงที่เราเอาประโยชน์ได้ จะลืมก็เอาประโยชน์ให้ได้จะไม่ลืมก็เอาประโยชน์ให้ได้เท่านั้นนะ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอยากลืมหรอกมันทุกข์เปล่าๆนะอยากก็เป็นทุกข์ ถ้าลืมได้เนี่ยจะเป็นสุขนั่นเนี่ย นะตั้งจิตไว้แล้วนั่นเนี่ยว่าโอ้ถ้าลืมจะเป็นสุขถ้าไม่ลืมจะเป็นทุกข์ ใช่ไหม เนี่ยอยากนั่นนี่อยากนั่นนี่อยากลืมกลัวจะไม่ลืม เนี่ยเนี่ย ลืมก็กลัวจะจำได้อีก <laughs> มีความอยากกันนี่เป็นกิเลสอยากลืมนี่เป็นกิเลสอยากอยากลืม กลัวจะไม่ลืมอยู่นี่ก็ทุกข์แล้ว ลืมไปก็กลัวจะจำได้อีกนะทุกข์อีกนะ นะอย่าไปอยากเลยนะอยากมันทุกข์เลิกอยากเลยมันจะลืมไม่ลืมช่างหัวมันเอาประโยชน์ให้ได้ เอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่องเท่านั้นแหละนะ ตั้งจิตทำปัจจุบันนะให้ดีที่สุด แล้วก็เอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่องอที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านมาแล้วช่างมัน นะเอาประโยชน์ให้ได้เท่านั้นเองว่าเออเราจะทำชีวิตให้เป็นประโยชน์อย่างไรดีกว่า อ่าสรุปแล้วนะไม่ต้องลืม นะ มันจะลืมไม่ลืมช่างหัวมันแต่เอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่องกันแล้วกันชีวิตจะได้มีความสุข นะ อ้าวคุณพอใจรักดี กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ ขอคำแนะนำจากอาจารย์ค่ะ น้องชายเป็นช่างตัดผมยืนทั้งวัน ทำมาหลายสิบปีแล้วค่ะเป็นโรคนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะ เป็นเส้นเลือดขอดที่ขาเยอะมาก น้องเขาไม่ชอบทานผักค่ะแต่ชอบทานเนื้อสัตว์มาก ผัดผัดทอดทอดเขาชอบมากค่ะ และเขาทานเนื้อสัตว์มากเกินใช่ไหมคะใช่ใช่เขาทานมากเกิน ถ้าเขาเลิกทานเนื้อสัตว์โรคที่เป็นจะหายไหมคะ มันก็จะ หายก็ได้ทุเลาก็ได้นะแต่จะเบาลงแน่นอนนะก็จะเบากว่าเดิมแน่เพราะเนื้อสัตว์ก็มีส่วนที่ทำให้เป็นโรคเหล่านั้น รวมทั้งเป็นโรคอื่นๆด้วยถ้าเขาเลิกได้มันก็จะ เบาลงหรือหายไปนั่นแหละแล้วก็ มาทานพืชจืดสบายให้มากขึ้น นะ อยากได้ข้อคิดข้อปฏิบัติไปแนะนำน้องชายค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงค่ะ อ้าวก็ให้ความรู้เข้าไปถ้าที่เรามีความรู้ หรือให้ ช่องทางให้เขาได้ศึกษา ให้ได้มากเท่าที่จะทำได้นั่นแหละ นะ มันก็ นะเท่าที่เราจะทำได้เสร็จแล้วก็เขาจะปฏิบัติได้แค่ไหน ก็แล้วแต่บุญกุศลของเขา นะแล้วแต่วิบากดีร้ายของเขานะก็ ให้ข้อมูลกันเต็มที่เท่าที่ให้ได้นั่นแหละ นะ นี่ก็โอ้ชีวิตมันมีพิษเยอะไงมันก็ดันออกไปที่กระเพาะปัสสาวะดันธาตุที่เป็นพิษออกไปก็เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นะเป็นเส้นเลือดขอดมันก็ดันพิษออกไปที่เส้นเลือดนั่นก็ขอดหมดแหละเกร็งตัวบีบออก ถ้าเขาลดละเลิกเนื้อสัตว์ ได้มันก็มีส่วนที่จะทำให้ ร่างกายเขาดีขึ้นนะ มาทานพืชจืดสบายนั่นแหละแล้วก็มีการถอนพิษด้วยวิธีการต่างๆนะทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับ ลดกิเลสเรื่องเนื้อสัตว์ไปเป็นลำดับ ทานพืชจืดสบายกายบริหารให้พอเหมาะถอนพิษให้พอเหมาะ ส่วนใหญ่นี่เท่าที่ดูอาการอย่างนี้ก็เป็นภาวะร้อนเกินเท่านั้นเองนะ ก็ถอนพิษร้อนเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่สบายเบากายมีกำลัง นะก็จะช่วยได้นะมันก็จะเซลล์จะแข็งแรงก็จะ ฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาแล้วก็สลายโรคขับโรคพวกนี้ออกไป ก็ช่วยได้นะเอาลองไปปฏิบัติดู หาข้อมูลให้เขาบอกเองก็ได้หรือให้เขาติดต่อติดตามให้เขาติดตามดูสื่อสาระต่างๆนะเนี่ยทาง หมอเขียวทีวีนี่ก็ได้นะ ติดตามสื่อต่างๆของเรา Facebook หมอเขียวแฟนคลับเรานี่ก็ได้ นะเผื่อเขา มีกุศลเขาก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์เขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขา เราปรารถนาดีต่อเขาแล้วก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ ส่วนเขาจะปฏิบัติได้แค่ไหนก็ตามวิบากดีร้ายของเขา นะก็ปล่อยวางไปแล้วก็สบายใจ Facebook กิจกรรมหมอเขียวอ๋ออันนี้จาก YouTube หมอเขียวทีวี คุณจูดี้กังวาน น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกทุกท่าน จิตอาสา และท่านหมู่มิตรดีทุกท่าน ลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย อเมริกา ช่วงแรกๆที่มาปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรมก็รีบกินมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ แต่พอปฏิบัติไปเรื่อยๆสำนึกได้ว่ากินมังสวิรัติเพื่อไม่เบียดเบียนสัตว์ค่ะ คืออยากทำให้ศีลข้อหนึ่งบริสุทธิ์ค่ะ ได้มีโอกาสคุยกับฝรั่งข้างบ้าน ก็เอาคำสอนของท่านไปบอกต่อว่าจิตมีพลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะป่วยทางกายมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้บอกต่อเพื่อนๆทางไทยด้วยค่ะ จริงตามท่านอาจารย์ค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสาธุค่ะอ่าดีนะ ทำถูกแล้ว คุณทัศนาอโหสิ ภูมิใจมากๆค่ะท่านอาจารย์ที่ได้ลดละเลิกเนื้อสัตว์ตามท่านอาจารย์บอกเป็นลำดับ ช่วงนี้จะพยายามทานข้าวมื้อเดียวด้วยค่ะ วันนี้รู้สึกหิว เลยเอามันมาทานหนึ่งหัวค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยกราบขอโทษท่านอาจารย์นะคะวันนี้ย้ายมาดูช่อง YouTube เพราะช่องเก่าฟังไม่ค่อยชัดค่ะ จากแต๋วไม้สวนค่ะ อ้าวไม่เป็นไรนะอ้าวดูช่องไหนที่ชัดเอาช่องนั้นแหละไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ดูช่องไหนก็ได้ที่มันชัดนะดีแล้วลดละเลิกเนื้อสัตว์ดีแล้ว แล้วก็ฝึกทานข้าววันละมื้อก็ดีแล้วอ้าวหิวเกินก็ทาน มันเข้าไปหนึ่งหัวก็อ้าวไม่เยอะเท่าไหร่หรอก <laughs> นะภาคเพียรไปเป็นลำดับนะก้าวหน้าดีอ้าวค่อยๆทำไปภาคเพียรทำไปเป็นลำดับลำดับ นะ ก็ถูกทางแล้วภาคเพียรต่อไป แชทซูมคุณยุพินชัยยศ กราบคารวะอาจารย์หมอเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอเรียนถามอาจารย์หมอค่ะว่าการรำหน้าไฟในงานศพ จำเป็นต้องมีไหมคะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่คะกราบสาธุค่ะ โอ้ถ้าตอบตรงไปตรงมาเลยก็ไม่จำเป็นนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ ว่าต้องมีรำหน้าไฟนะงานศพนั่นก็ไม่ต้องมารำหรอกมีสอนกัน สอนธรรมะให้กันนะถูกต้องที่สุด นะสอนธรรมะที่ถูกตรงให้กันเป็นโอกาสฟังธรรม และปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงนะ รำหน้าไฟไม่ได้พาพ้นทุกข์ถ้าพาพ้นทุกข์ป่านนี้ก็พ้นทุกข์กันไปหมดแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ทำเพี้ยนกันไป นะก็ตอบตรงไปตามนี้ก็แล้วกัน คุณพิมพินัญญา กราบสาธุอาจารย์หมอเขียวค่ะ กดข่มเอาล้างใจเชื่อชัดเรื่องกรรม สาธุในธรรมค่ะอาจารย์ฟังทุกวันโดนทุกวัน ทุกการกระทำจะต้องได้รับผลวิบากกรรมมีจริงกราบสาธุค่ะอาจารย์ที่เมตตาให้แสงสว่างแก่ลูกในวันนี้อ้าวดีไปทำให้ถูกตรง คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเคยทำอะไรมาเป็นอะไรมาก่อน เพราะปัจจุบันนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เรา ที่เราทำที่เรามาเป็นอยู่ทำอยู่ มีอยู่ทั้งดีและร้ายที่เกิดกับเรานี่ล่ะค่ะคือสิ่งที่เราทำมานั่นเองทำให้รู้ว่าใจที่สงบผ่องใส ไร้ทุกข์สบายเบากายจิตเบิกบานนี่คือสภาวะที่เราควรรู้อยู่ณปัจจุบันนั่นเองสาธุค่ะอ่าถูกต้องเอาปัจจุบันนั่นแหละให้ดีที่สุดเลย ว่ามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสนะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้วก็แก้ที่เหตุในปัจจุบันนั่นเลย นะชีวิตก็จะพ้นทุกข์ได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะ อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์และ แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน